ตอนนี้ชิ้นส่วนที่มีการเคลื่อนที่จะหยุดอยู่ที่จุด A ให้เลือก Positioning Mode จาก Test Mode เมื่อมีกล่องข้อความปรากฏขึ้นให้คลิกโอเค เมื่อกล่องข้อความ Move Distance Unit Selection ปรากฏขึ้น ให้เลือก Command Pulse Unit Electronic Gear Valid จากนั้นคลิกโอเค หน้าต่าง Positioning Mode จะปรากฏขึ้น Motor Speed และ Accel Decel Time Constant ควรมีค่าเดียวกับที่ได้กำหนดไว้ก่อนหน้านี้ ตอนนี้ดิฉันขออธิบายถึงการตั้งค่า Move Distance นะคะ การตั้งค่านี้จะกำหนดระยะการเคลื่อนที่ ซึ่งก็สอดคล้องกับชื่อของการตั้งค่า ในแบบฝึกหัดการควบคุมตำแหน่งนี้ให้ป้อนระยะจริงของการเคลื่อนที่ กำหนด Move Distance เป็นค่า 4194304 เลือกช่องกาเครื่องหมาย Stroke and is automatically turned on คลิกปุ่ม Reverse CW เมื่อกล่องข้อความปรากฏขึ้นให้คลิกโอเค จากนั้นให้คลิกที่ปุ่ม Reverse CW อีกครั้ง บอลสกรูควรจะเคลื่อนไหวเล็กน้อย เซอร์โวมอเตอร์จะเคลื่อนที่ในทิศทาง Reverse CW เมื่อได้รับ Pulse 4194304 ตามการสั่งงานของ Servo Amplifier แม้ว่าจะเป็นค่าที่ดูเหมือนเยอะมาก แต่การเคลื่อนที่จริงจะมีระยะเพียงเล็กน้อยเท่านั้น จากนั้นเรามาตั้งค่า Electronic Gear กันค่ะ จาก Parameter ให้เลือก Parameter Setting จากนั้นเลือก Position Control คลิกที่ปุ่ม Electronic Gear กล่องข้อความ Electronic Gear Setting จะปรากฏขึ้น ให้ค้นหาการตั้งค่า Motor Encoder Resolution ค่า 1,000 Pulse ต่อรอบหมายถึงการหมุนแต่ละรอบของมอเตอร์เป็นมุม 360 องศา จะถูกแบ่งออกเป็น 1,000 ขั้นย่อยๆ Servo Amplifiers จะส่งสัญญาณหนึ่งครั้งใน Pulse ทุกลูก ดังนั้นในตัวอย่างนี้ Pulse แต่ละลูกจะทำให้เกิดการเคลื่อนที่ 0.36 องศา เมื่อเปรียบเทียบกับนาฬิกา เข็มวินาทีของนาฬิกาจะหมุนหนึ่งรอบทุก 60 วินาที มุม 360 องศาจะถูกแบ่งออกเป็น 60 ขั้นย่อย ดังนั้น เข็มวินาทีจึงเคลื่อนที่เป็นมุม 6 องศาในการเดินแต่ละจังหวะ ในตัวอย่างนี้ Servo Amplifier จะเคลื่อนที่เป็นมุม 0.36 องศาสำหรับหนึ่งขั้นย่อย ซึ่งเห็นได้ชัดว่ามีความละเอียดสูงกว่านาฬิกามาก ความละเอียดของ Mel Servo J4 ของ Mitsubishi Electric คือ 4194304 Pulse ต่อรอบ ซึ่งหมายความว่าการหมุนเป็นมุม 360 องศา จะถูกแบ่งออกเป็นขั้นย่อยๆ 4194304 ขั้น นั่นทำให้อุปกรณ์ที่มีความแม่นยำสูงมากเช่นนี้ สั่งงานการเคลื่อนไหวที่ละเอียดถึง 0.00008583068 องศาสำหรับ pulse แต่ละลูก เอาล่ะค่ะ ตอนนี้เรากลับมาทำการตั้งค่าให้เสร็จกัน เลือก Number of Command Input Pulse per Revolution แทน Electronic Gear ป้อนค่าของ 10,000 สำหรับการตั้งค่า Number of Command Input Pulse per Revolution ซึ่งเป็นการกำหนดให้ Servo Amplifier แบ่งการหมุนแต่ละรอบของมอเตอร์ออกเป็น 10,000 Pulse หลังจากที่คุณได้ทำการตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว จะต้องเขียนค่าดังกล่าวไปยัง Servo ด้วย เมื่อกล่องข้อความปรากฏขึ้น ให้คลิก Yes เมื่อทำการเขียนเสร็จสมบูรณ์แล้ว จะมีการแสดงกล่องข้อความซึ่งระบุว่าต้องปิดและเปิด Servo Amplifier อีกครั้ง คลิกโอเค ปิดและเปิด Servo Amplifier อีกครั้ง เพื่อให้การตั้งค่าส่งผล หน้าต่าง Positioning Mode จะปรากฏขึ้นอีกครั้ง ให้เปลี่ยนการตั้งค่า Move Distance จาก 4194304 เป็น 10,000 คลิกปุ่ม Reverse CW เมื่อกล่องข้อความปรากฏขึ้นให้คลิกโอเค จากนั้นให้คลิกที่ปุ่ม Reverse CW อีกครั้ง บอลสกรูควรจะเริ่มเคลื่อนไหว มอเตอร์ควรจะหมุนในทิศทาง Reverse CW เป็นระยะทางหนึ่งรอบ บอลสกรูที่ใช้ในการฝึกอบรมนี้จะเคลื่อนที่เป็นระยะ 5 มิลลิเมตร เมื่อมอเตอร์หมุนหนึ่งรอบ ดังนั้นจึงควรมีการเคลื่อนที่ 5 มิลลิเมตรในทิศทาง Reverse CW ตอนนี้เรามาทำการควบคุมโดย PLC กันนะคะ เราได้เตรียมโปรแกรมตัวอย่างสำหรับชุด PLC เพื่อใช้ในการฝึกอบรมนี้ไว้แล้ว โปรแกรมตัวอย่างจะบันทึกอยู่ในแผ่นดิสก์ประกอบหลักสูตร ในแผ่นดิสก์จะมีโปรแกรมเวอร์ชัน IQR Series IQF Series Q Series L Series และ F Series ให้เลือกโปรแกรมที่ใช้ได้กับอุปกรณ์ของคุณนะคะ อย่างที่คุณได้เห็นไปแล้ว เราสามารถใช้ Sequence Program ร่วมกับอุปกรณ์ เพื่อทำการควบคุมตำแหน่งในระดับซับซ้อนได้